ชายพิเศษทีวีภูมิใจเสนอ รายการ Special Man TV วันนี้ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสุรินทร์ วันนี้เราจะเดินทางไปที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ สถานที่ท่องเที่ยวที่นี่เรียกกันว่าปราสาทศรีขอรภูมิ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจากจังหวัดสุรินทร์เพียงแค่ 24 กิโลนะฮะก็ถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่อย่างสวยงาม ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอยากให้ท่านผู้ชมที่ได้ชมรายการนี้มาชมสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับถือว่าเป็นลำดับที่หนึ่งของการชมปราสาทจังหวัดสุรินทร์ นี่เป็นการแกะประติมากรรมจากช่างหินในยุคขอมสมัยนั้นเป็นการแกะลวดลายที่สวยงาม เรามาฟังประวัติที่มาของปราสาทหิน ศรีขอรภูมิได้นะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังดังนี้ ปราสาทหินศรีขอรภูมินะฮะตั้งอยู่ที่บ้านระแงงอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับมีจำนวน5หลังตั้งบนฐานศิลานะครับเป็นลักษณะที่สวยงาม ความยาวกว้างอยู่ที่25 เมตรนะครับยาวอยู่ที่26 เมตรสูงอยู่ที่ 1.50 เมตรนะครับมีอยู่2คู่ขนาดสวยงามนะครับน่าเข้าไปเยี่ยมชม นี่ก็เป็นนะครับอิฐนะครับที่วางประดับประดานะครับไปด้วยความสวยงามในยุคของขอมนะฮะ ช่างวิศวกรรมในสมัยนั้นนะครับก็ได้ทำการแกะสลักนะครับอย่างสวยงาม ส่วนนี้นะครับ เป็นตัวปราสาทอีกหนึ่งนะครับหนึ่งห้อง ที่ผมจะพาท่านเข้าไปชมนะครับ เป็นห้องที่ปล่อยทิ้งไว้โล่งนะครับ ไม่มีดาดฟ้านะครับมองเห็นท้องฟ้าได้อย่างสวยงาม นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับก็เป็นที่สักการะบูชานะครับอาจจะเป็นยุคพราหมณ์นะครับในสมัยนั้น ส่วนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนะครับที่ผมจะพาไปชมนี่เป็นรอยแกะ นะครับเป็นนางอัปสรา เป็นการแกะสลักได้อย่างสวยงามนะครับของคนยุคสมัยนั้นเลยทีเดียว ตรงประตูทางเข้านะครับที่แกะเป็นรูปนางอัปสรานะครับก็แกะได้อย่างสวยงาม ลวดลายของคนสมัยนั้นแกะกับอิฐแดงนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนะครับที่อยู่ระหว่างด้านหลังของตัวปราสาทนะครับก็เป็น ห้องที่สวยงามอยู่นะครับทุกอย่างยังอยู่ครบ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนะที่ผมจะพาไปชมนะครับก็อาจจะเป็นที่ สักการะบูชาของคนยุคสมัยนั้นนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเที่ยวก็เดินทางมาได้ที่นี่นะฮะ
ครับก็พบกับผมนะฮะ รายการ Special Man TV นะครับวันนี้เราก็เยี่ยมชม ปราสาทในจังหวัดสุรินทร์นะฮะประมาณ3ปราสาทแล้ว ปราสาทสุดท้ายที่เรามาวันนี้นะก็คือปราสาทเขาเรียกว่าปราสาท ศรีขอรภูมินะฮะปราสาทศรีขอรภูมิเป็นปราสาทที่สวยงามนะฮะลำดับที่ ถ้าจะให้ผมจัดลำดับความสวยงามที่ไปเยี่ยมชมมาก็เป็นลำดับที่1นะฮะ วันนี้นะครับก็ เข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็สวยงามนะฮะ ก็ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะฮะก็ อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะฮะ ข้างในจะเป็นยังไงจะสวยงามยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปติดตามชมนะฮะอย่างติดๆเลย